สวัสดีครับลูก ชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับผมสั่งฟ้านอนวัดยิมครับ
สั่ง สั่งฟัง นอนวัดยิมเป็นคนที่ไหนลูก
ครับผม เป็นคนนครราชสีมาครับ
อำเภออะไรลูก
อำเภอชุมพวงครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
เป็นไงฟิตซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองอาทิตย์เต็มครับ
สองอาทิตย์เต็ม
ครับผม
ไม่เคยมาชกช่องเจ็ดสีนะ
ไม่ครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
โอ้ยวันนี้ชกช่องเจ็ดสีนี่มีทุกอย่างที่ที่ให้นะ
ครับผม
มีก่อนชกแล้วมีโบนัสให้ด้วยนะหลังชกนี่คือถือว่าเป็นเงินโบนัส
ครับ
เออเป็นไงสร่างกายตอนนี้ฟิตเปรี้ย
ฟิตเปรี๊ยะครับ
โดบอะไรมาบ้างอ่ะกินอะไรบ้างอ่ะ
ก็บำรุงแบรนด์มาครับผม
แบนนม
ครับผม
เออโอ้โหอย่างอื่นมีอีกไหมนอกจากนมจากแบรนด์
ก็มีของบำรุงเยอะอยู่ครับ
ของมันมึงเยอะเล่นกีฬาอะไรบ้างนอกจากมวยต่อยมวยแล้ว
ก็ไม่ได้เล่นอะไรครับ
ไม่ได้เล่นอะไรเลย
ครับผม
วันๆเนี่ยซ้อมมวยเสร็จก็นอนพักผ่อน
ครับ
โอเคร่างกายตอนนี้ถือว่าฟิตเป๊ะนะลูกนะ
ครับผม
ไม่เคยเจอคู่ต่อสู้มาก่อนนะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกที่ช่องเจ็ด
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่ครับ
เออฝากอะไรถึงแฟนมวยเจ็ดสีหน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับวันนี้ครับ
เต็มที่สัญลักษณ์คำเต็มที่ยังไงสัญลักษณ์ก็ลองโชว์สัญลักษณ์ได้เต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ